ไม่ฉีดยา ฆ่าแมลง ไม่ฉีดยา กำจัดโรครา และ ไม่ใส่ปุ๋ย มีที่ไหนบ้างนะครับ ไม่มีหรอกครับนอกจาก งานที่ผมทำให้ท่านดู ว่า ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ตัวเดียว แถม ใส่ในระบบน้ำ ไม่ต้องมีการเดินมา ให้เสียเวลา เราก็ได้ ต้นทุเรียน เจริญเติบโตที่ท่านเห็นอยู่ นะครับ สำหรับท่านที่มี ป่าไม้เศรษฐกิจหรือ ต้นสัก นะครับ ท่านก็สามารถ ที่จะ นำไป ฉีดพ่นใช้โดรนหรือเอาไปบีบ ที่โคนเลยก็ได้ ผสม1ขวดนะครับ ต่อน้ำ5ขวด บีบที่โคนเลย สะดวกสบายถ้าเป็นภูเขาก็จะทำงานสบาย อันนี้น้ำเยอะไปหน่อย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะดีขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ ทุเรียนต้นแบบที่ ท่านเห็นอยู่เนี่ย เป็นทุเรียนที่ ใช้ วิธีการใหม่ ล่าสุดของ วงการเกษตรเลย โปรตีนอะมิโน RD251 มีโปรโมชั่นเพื่อ ให้เกษตรกรใช้ และนำไปขายได้ 6 ขวดแถม 4 ขวด ติดต่อมาด่วนนะครับ ก่อนที่จะ ครบจำนวนและ มีการหยุดโปร ท่านสามารถ โทรเข้ามาติดต่อได้ 0808959244 0808959244 ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก RD251 เว็บไซต์ดร.กร Sukkasem นี่นะครับ อันนี้ถือว่า perfect มาก สะอาดแผ่นใบสะอาด นะครับ ใบ โอเค ใบ แข็งแรงมากนะครับใช้โปรตีนอะมิโน RD251 แล้วต้นทุเรียนของท่านจะ เจริญเติบโตได้ดีไม่เปลืองปุ๋ย ไม่เปลืองยานะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ 0808959244